เออ <laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน SCUM patch 0.6 ครับ นี่ผมมีอาวุธใหม่มาแนะนำครับ พี่เบ
เออ อะไร
เขามีอะไร พี่เบเขามีปืนพก sniper
พอมีพก sniper พี่เออแล้วพี่จะเอาอะไรมันนับซีเมนต์
เรามีซีเมนต์ sniper ครับ ดูความร้ายแรงของซีเมนต์
ล่วงเลยเออ โอ้ยโอ้ย อุ้ยเลือดไหลใครเอาอะไรมาตีเอา AK หายเลย
นี่อยู่นี่อยู่นี่ ซีเมนต์ sniper ไว้
อุ้ยอุ้ยเลือดไหลปะวะ
ซีเมนต์ sniper
ไอ้เหี้ยเลือดไหล
ซีเมนต์ น็อกกันเป็นแถวๆเอาซีเมนต์กูหาย โอเค
พี่คิดไปเอง
หายของพี่หายแล้วเอา หลบหลบหลบ
โอ้ย นี่มัน
ซีเมนต์ sniper
หาย
มึงโดนมึงโดน
พี่ไปแล้ว ไม่เก็บ
เฮ้ยวัยรุ่นทำบ้านก่อนทำบ้านก่อนวัยรุ่น
โอ๊ย
ทำอุปกรณ์ก่อน วัยรุ่นวางอุปกรณ์ก่อนมาทำบ้านก่อน
ไปทำบ้าน
ไปทำบ้านดีกว่า โอเคครับ เราขอจบไว้เพียงเท่านี้ซีเมนต์ sniper